อาจารย์สนั่น รัตนะ รางวัลเพชรสยามสาขาศิลปะประจำปีพุทธศักราช 2563 อาจารย์สนั่น รัตนะเกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2503 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช รักในศิลปะไทย จากการชมหนังตะลุง จดจำ ฝึกทำ และหัดเขียนลวดลายของหนังตะลุงด้วยตนเองตั้งแต่วัยเด็กต่อมาได้เข้าศึกษาและรับราชการอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์สังกัดกรมศิลปากร เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ได้รับความไว้วางใจจากพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมและบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว และวัดต่างๆที่อยู่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่กรมศิลปากรเป็นผู้รับผิดชอบและได้รับโอกาสให้เป็นช่างบูรณะจิตรกรรมฝาผนังและเขียนลายรดน้ำจนผลงานเป็นที่ยอมรับท่านอาวุธจึงให้ออกแบบฉากบังเพลิงในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยอาจารย์ได้ออกแบบเน้นลายช่อดอกพุตานทองซึ่งเป็นสิ่งสูงค่าในการบูชาบุคคลและสมควรยิ่งกับพระเกียรติยศของพระองค์ท่าน การทำงานของอาจารย์สนั่นทุกครั้งจะได้รับคำชื่นชมและเป็นที่ยอมรับของบุคคลในแวดวงศิลปะเสมอมาเพราะงานของอาจารย์สนั่นไม่มีการแก้ไขและเสร็จตามเวลาที่กำหนดทุกครั้งอีกทั้งยังเป็นงานที่มีคุณภาพและด้วยผลงานในครั้งนั้นอาจารย์สนั่นจึงได้รับความไว้วางใจให้ทำงานพระราชพิธีอย่างต่อเนื่องดังนี้พุทธศักราช 2551 ฉากบังเพลิงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในครั้งนี้อาจารย์สนั่นได้ออกแบบลายไทยลายใหม่ชื่อว่าลายดอกแก้วกัลยาซึ่งเป็นดอกไม้ประจำพระองค์พุทธศักราช 2555 ฉากบังเพลิงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีใช้ลายดอกกุหลาบสีส้มอมชมพู ซึ่งเป็นดอกไม้และสิ่งที่ทรงโปรดพุทธศักราช 2560 ฉากบังเพลิงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งอาจารย์สนั่นมีวิธีคิดในการออกแบบฉากบังเพลิงเช่นเดียวกับงานพระราชพิธี 3 ครั้งที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี อาจารย์สนั่นได้ฟื้นฟูลายกำมะลอที่สูญหายไปกว่า 100 ปี โดยมีอาจารย์จุลทัศน์พยาครานนท์เป็นผู้ยืนยันว่าผลงานชิ้นนี้ใกล้เคียงกับของโบราณถึง 80% ส่วนอีก 20% อาจารย์สนั่นใช้ทองคำเปลวไม่ใช่ทองแท้ จึงได้ไม่เต็ม 100% และได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ เรื่องลายกำมะลอให้กับลูกสาวคนเล็ก นอกเหนือจากการสอนนักเรียนที่วิทยาลัยช่างศิลป์ อาจารย์สนั่นกล่าวว่าการค้นพบวิธีทำลายกำมะลอ คือการได้ของเก่ากลับคืนมา และได้ของใหม่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ จากผลงานที่มีคุณค่าทำให้ได้รับเลือกเป็นราชบัณฑิต ประเภทวิชา วิจิตรศิลป์ สาขาวิชาจิตรกรรม ด้วยผลงานด้านการฟื้นฟูลายกำมะลอ ซึ่งเป็นศิลปะของไทย แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้พิจารณาให้ อาจารย์สนั่น รัตนะ ได้รับรางวัลเพชรสยามสาขาศิลปะ ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรม และความเป็นไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบต่อไป